อ๋อเต็มเท้า เร็วเร็วเร็ว
เต็มเท้าเต็ม
พอ อ่ะ
ดูเท้าน้ำเพชร
มาให้ไว้ปั๊มเอง
ดูเท้าน้ำเพชร
เราดูผลงานของเพชรมาให้ไว้ปั๊ม
แม่แบบดูเท้าน้ำเพชร
มาเดี๋ยวไว้ปั๊มให้เดี๋ยวปั๊มไว้ข้างๆนะ ได้ หนึ่งสองสาม
อยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหม
อย่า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 ทำอย่าทำ อย่าทำนะ หนึ่ง สอง ตึมตะเดิม
พี่ไว้ให้พลอยพังไปเถอะ
โอเค
พังเลยพลอยทั้งสองอันเลย
อย่า
ไม่เป็นไรลูก
เอามีดมา
เอ้าเฮ้ย
หนูเอามีด
เอามีด เอามีดอยู่นี่ลูก นู่นสีขาวนู่น
ไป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 
มาจะตัดเค้กแล้ว เร็ว
ตัดเค้ก
เร็ว
ว่าทำงานมากเลยนะ
พอ เร็ว
Happy birthday to พลอย
เบิร์ด มา
Happy birthday
ไหนลองจิ้มดิ
to พลอยพลอย
อ่ะพ่อไปตัดเค้กเลยลูก
Happy birthday to พลอย
เอาเร็วหนึ่งสองสามลุย
จะจิ้มทำ
เรียบร้อย ทุกคนฉลองกินได้ เดี๋ยวเข้าตาลูก ไม่ อ้าวทำไม
ไปทำฝั่งนั้นดีกว่าฝั่งนั้นเนื้อ